นี่ ดินยังไม่เต็มยังไม่ถูกใจขับรถออกตักเดินตามไปเลยครับ ตักเดินตามไปใส่เลยเฮียตาม <laughs> สำหรับ FC ที่ถามเข้ามาว่า ระบบไวดีไหมเร็วดีไหม เร็วดีนะครับ มันเหมือนรถรุ่นใหม่ๆรุ่นรถใหญ่เนี่ยก็เหมือนกันนะครับ แต่รถคันนี้ ปั๊มแกนปั๊มขาดไปซื้อปั๊มใหม่มาใส่ แล้วมันทำให้สวิงแล้วก็บุ้งกีช้าแค่นั้นครับ นอกนั้นฟืดฟาดเหมือนเดิมครับไม่รู้เป็นเพราะอะไร น่าจะ ตั้งที่แพแหละครับแต่ว่า ซื้อปั๊มมาเปลี่ยนเองแล้วมัน ช้าก็ไม่กล้าตั้งครับไม่รู้จะตั้งตรงไหนครับ ถ้าให้ช่างเขามาเช็คมาตั้ง ให้นี่ ก็คงจะเร็วแต่ว่าความแรงกันได้ครับแต่ว่ามันช้านิดนึงพุ่งกีกับ สวิงแค่นั้นแหละครับแต่ว่าถ้าเร่งเครื่องใส่มันก็เร็วอยู่ ระบบดีนะครับนี่ คันเล็กนี่ ไม่ได้โม้นะ ใช้มานี่ตอนรถ คันฮิตาชิทำงานวางท่อนี่ ทำมาตั้งแต่เกี่ยวข้าวเสร็จเลยครับ เกี่ยวข้าวเสร็จดินนุ่มๆช่วงดินนุ่มๆเขายังเกี่ยวข้าวอยู่เราวิ่งงานแล้วครับ นี่แหละคันนี้ไม่ได้หยุดเลย มีมาหยุดอยู่ ว่าไม่ได้หยุดก็หยุดอยู่ วันสองวันนะครับ ขนาดแกนตัวเดินรูด ก็ยังทำงานนะทำงานรอ อะไรสั่งครับ มีทุกชิ้นครับ บางชิ้นก็มีที่ร้านตามท้องตลาดเรา แต่พวก อะไรทั่วไปมีอยู่แล้วครับพวกซีลกระบอก อะไร โอลงลิงมันมีอยู่แล้วครับแต่ว่าพวกอะไรพวกตัวเดินละเอียดละเอียดอย่างเงี้ยมัน ต้องสั่งครับ ไม่แพงนะครับ แกนกับ ชุดปอกมันนะ เท่าไหร่1,000 กว่าบาทหรือ2,000 กว่าบาทนี่แหละจำไม่ได้ครับ เอาแกสั่ง นะมาตอนเช้าก็ คนละเที่ยว อยากจะดินรอนายหน้าครับดินใส่รถรอนายหน้าครับ นี่ ทำเองแล้วนี่เบรกมันไม่คลายครับนี่ ฝั่งนี้นี่ ไม่รู้ใส่อะไรผิดหรือเปล่านี่ซื้อ แกนแล้วก็ ปอกมาใส่ใหม่ครับ มันเบรกนะครับมันเบรกแน่นเลยไม่รู้ใส่อะไรผิดครับ ถ้าอยากให้มันเดินต้องเร่งเครื่องขึ้นอีกครับ เร่งเครื่องขึ้นอีก เร่งเร่ง เร่งเครื่อง เร่งแห้งๆ เร่งอีก เร่งเร่งเออ ไม่เดินครับนี่ ถามผู้รู้นะครับ ใครรู้ว่าเป็นเพราะอะไรครับ เดี๋ยวมันก็หายครับ เดินเดินไปอะไรนี่ๆหน่อยๆเดี๋ยวมันก็หาย แต่ว่ามันเป็นบ่อยครับ นี่แหละช่างตั้มนี่แหละทำ ไม่รู้ใส่อะไรผิดไปถอดนิ้วถอดบล็อกถอดแผ่นเบรกออกหมดครับไม่รู้ใส่อะไรกลับด้านหรือเปล่า ทำกับเถ้าแก่สองคนเขา ช่วงที่ผมไปลอกสารแหละครับ ยังไม่เดินนะครับ ตามพยายามทำให้มันเดินแต่ว่ามันไม่เดิน บางทีเร่งเครื่องเบามันก็ไม่เดินนะครับ ไม่รู้เป็นเพราะอะไรน้ำมันไปน้อยก็ไม่อยากจะเดิน มันเหมือนแต่ว่ามันก็ไม่ได้หนักไม่ได้ขัดอะไรนะ มันเหมือนกับว่าน้ำมันมันไม่ไปเปิดเบรกครับน้ำมันมันไหลกลับหมด ประมาณนี้ คิดว่า ปั๊มนี้ก็สั่งมานะครับไม่รู้เท่าไหร่กี่พันวะเท่าแก่ว่า มันปั๊มมันเล็กๆครับปั๊มมันไม่ใหญ่ ราคาก็ไม่สูงเท่าไหร่ นี่เร่งเบาๆครับรอบประมาณ 1,600 ครับเนี่ย ผมจะขับอยู่ที่ 1,700 เกือบครับเกือบ 1,800 แล้วครับ ก็ดังเสียงก็ไม่ต่างกันหรอก เร่งกว่านี้อีกนิดนึง แต่ว่าถ้าพี่จิมน่าจะรอบอยู่ 2,000 กว่าครับที่พี่จิมขับวันนั้นที่มันฟืดฟาดฟืดฟาดนะ ถ้าเร่งเครื่องแบบนั้นไม่ขัดนะครับเดินเลย สบายเลย ลื่นๆเลย สำหรับใครที่เข้ามารับชมแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ กดสับกระดิ่งไว้ด้วยเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องเรา คลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้สวัสดีครับ